หล่นตัดอุ้ยน้องกุ้งจังป่ามาเร็วนี้สูงดอกนี่มาได้อย่างไร เอาละว่างเจี๊ยบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละตัวโตไม่บ้าละจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาวปริ้วเลยจ้าครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้อยู่หน้าเกมของน้ำเต้าปูราปาของเราเมื่อไปใส่เลยครับไป30ไปเลยเปิดมาแต่ว่าขยี้ใจไหลพี่หน้าเรียกมา864ดอกนี้ไปครับผมวันเจี๊ยบพี่มา87ไอ้ยา มาเข้าฟรีพี่ครับไป50มึงเอ้ยเปิดมาแบบว่าขายใจไปน้องต้อมไอ้ ต้อม ต้อม ต้อมอ่ะ รวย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 พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่คอนโซ อ้าวอาริกาโตโกเจมัสไหลต่อยน้ำเต้ามาเบ่งคูณ6แล้วยังไงต่อเจ2นี่เอ้ย ส่วนน้องก็น้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน เอมานะหรือว่าน้องจะทน เอาหมุนสุดท้ายทุยไม่ใช่เว้ยเอามีเต้ามาสวยงามมากเหลือใจอย่าเพิ่งหมดนะไก่น้องกุ้งก้างปากกระนั่งดุ้งดุ้งไก่หนึ่งก่อนจ้าเอกเอกเอกไม่ลง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะกูไม่เข้าใจเลยสักทางหนึ่งแล้วเนี่ย เอาละอย่าว่าวคูณ11นะเพื่อนขอแบบว่าหล่นตัดหล่นตัดอุ้ยน้องกุ้งจังป่ามาเร็วนี้สูงดอกนี่มาได้อย่างไร เอาละว่างเจี๊ยบเลยพี่2,800โอ้ย ส่วนน้องกันน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าของโดอยู่กับพี่นะเราลำบากนะหรือว่าน้องจะของ ไหลเอไปนะ คูณ14ไปแล้วเพื่อนเข้าใจว่า อย่าว่าเว้ย โอเคไม่มีอะไรมีกอไผ่มา 4,600 ถือว่าได้อยู่นะจ๊ะไม่แย่เลยเบ็ด200ว่าอย่างไรเข้าฟรีไปหนึ่งดีสูเอาละโฮลาโฮลา อาลิกาบอยโฮลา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 อาลิกิบี ไอ้มาสวยงามมากไหลเจก่อนเก็บคูณไปแล้วยังไงปูนาขาเกช่อง3ได้ไหม เจมาต้องเต้าบาด่าไป300เสือเอหนึ่งก่อนดี เอนี่ปักปักอะไรปักอะไรปักไปสิ เอาว่าวแล้วไงครับอย่านะอย่านะโอเคมีลูกเจมาบวกหมุนให้หน่อย บวกไปอีก3หมุนเอาละกูยังฆ่าไม่ตายมีน้องปลาน้องกุ้งไหลคิว2ก่อน แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นเอาน้องกุ้งมาหนึ่งที่910ไหลต่อไปดิ น้องเต้ามาด้วยให้พี่ได้ก่อนกุ้งกั้งปักกระดังกุ้งลูกปู3ได้ไหม ปู ไปเลย ไป อุ้ย1,400ดอกนี้ไปน้องกุ้งไหลน้องเต้าอีกหนึ่งหีเรื่องไงต่อโอ้ยป่าจังมองมาด้วยอีก720รู้เรื่องเลย โอเคไหม2,500ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่นะเฮ้ยอย่าเล่าอย่านะครับคนดีเอ้ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้น หมดเบรกแล้วก่อนมา1,600โอ้โหเสียดายจังเบิ้ลรับเบรก200กูแม่ โอเคพอดีกว่านะจ๊ะแม่วันนี้ก็ปลายบาดี้มา11,000ท้วนนะครับผมเป๊ะเลยอะดูดิโอเคถือว่าได้อยู่พี่เต้าปูปลาเราวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกระเบลกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย